เปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ต้องเป็นดิจิทัลหรอกอิเล็กทรอนิกส์ในที่นี้ก็หมายความว่าโอนเงินเข้ากระเป๋าตังค์นั่นแหละนะแล้วผมเชื่อว่าประชาชนจะชอบมากกว่าแล้วมันจะปิด ช่องโหว่ที่ผมกังวลมากนะครับว่ามันมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้น ก็คือ การซื้อขายในราคาต่ำกว่าจริงคือ discount นะครับจากตัวเหรียญดิจิทัลคือผมเชื่อเลยว่าด้วยเงื่อนไขการใช้นะฮะที่มันก็มีเงื่อนไขเยอะอยู่เนี่ย ถ้า ชาวบ้านนะครับมีโอกาสที่จะแลกเหรียญใช้คำนี้แล้วกันแลกเหรียญ 10,000 บาทมีมูลค่า 10,000 บาทเนี่ยเป็นเงินสดนะดีไม่ดี 5,000 เขาก็เอาละ นะฮะ สมมติไม่ต้อง 5,000 8,000 ก็ได้นะฮะแต่นั่นหมายถึง 2,000 ต่อคนมันหายไปเนี่ยนะฮะรวมแล้วมันมีมูลค่าเป็นหลักแสนล้านนะครับไปอยู่ในตรงไหนต้นทุนรัฐบาลยังเท่าเดิม
ตัดต่อสัก 20% ก็พอเนี่ย
แต่มันก็ได้อยู่ตรงคนกลางนะฮะร้านค้าหรือนายทุนหรือใครก็แล้วแต่นะฮะที่มีข้อเสนอนี้ให้กับประชาชนซึ่งผมว่ามัน
คือจะมีคือแม้ว่ามันจะเอาไปเทรดไปอะไรไม่ได้แต่มันจะเก็งกำไรจากไอการได้ส่วนต่าง
ไม่ใช่เก็งกำไรครับเอาไปแลกเลยนะฮะเอาว่า ผมถามสมมติ ได้เหรียญดิจิทัลมา10,000นะผมถามคุณวิทย์เลย ถามท่านผู้ชมให้ลองฟังไปคิดไปนะครับแล้วมีคนมาเสนอบอกเฮ้ยเอาเงินสดไปแทนไหม 8,000 เอาไหม
เอา
เอาผมก็เอา
ก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ชำระหนี้ได้
ใช่ผมเอาไปชำระหนี้ได้ผม
จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าได้
ถูกครับเอาให้ลูกไปโรงเรียน
แต่รัฐบาลเขาบอกว่าก็นี่ไงถึงต้องใช้บล็อกเชนมันจะรู้ว่าใครที่ไม่ได้ขายของจริงๆธุรกรรมมันผิดปกติเฮ้ยคุณรับมา มันรู้ตัวได้ว่า
อย่าหาว่า
คุณแค่รับมาแล้วแจกเงินสดเขา
คือผมคิดว่าคนไทยฉลาดอยู่แล้วครับนะฮะ ผมซื้อของด้วยเงินดิจิทัลนะฮะสุดท้ายร้านค้ารับซื้อของที่ผมเพิ่งซื้อไปเนี่ยกลับ นะฮะในอีกราคาหนึ่ง
อ๋อก็เหมือนเสมือนกับว่าคุณได้ขายของนั้นแล้วจริง
และจ่ายให้ผมเป็นเงินสด ใช่ครับ
แต่ว่าคุณซื้อเขากลับ
ใช่ฮะ
แล้วคุณเอาเงินสดไป
ใช่
คนที่เอามาใช้
ร้านค้ามีสินค้าเท่าเดิมนะฮะแล้วก็เอาเหรียญดิจิทัลเนี่ยไปแลกไปขึ้นเงินกับรัฐบาลกำไร 2,000 หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ <coughs> มันโอกาส
เดี๋ยวเขาหาว่าชี้ช่อง
ผมไม่ต้องชี้คนก็เห็นอยู่แล้วครับ
คนไทยไม่ต้องห่วงละเรื่องนี้
คือเอาว่าเอาละรัฐบาลจะมี วิธีการในการอุดช่องโหว่นี้อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันมีความเสี่ยงสูงมากในมุมมองผมว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นั่นแปลว่าคนที่จะได้ประโยชน์จากไอ้ส่วนต่างตรงนี้มันก็คือร้านค้า
ในวงกว้าง ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะหมุนจากประชาชนที่ได้ประโยชน์เต็มๆ 10,000 บาท
ใช่ครับแล้วร้านค้าในโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมเชื่อก็คือทุนใหญ่นะครับเพราะอะไรเพราะว่า <coughs> ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นร้านค้าขนาดเล็กนะฮะคุณรับเหรียญดิจิทัลมาแต่คุณต้องรอ6 เดือน ก่อนที่คุณจะสามารถไปขึ้นเป็นเงินกับทางรัฐบาลได้เนี่ยคุณมีเงินหมุนไหม สายป่านคุณอาจจะไม่ได้ยาวถึงขนาดนั้นนะ
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ห้ามเขาบอกว่าขึ้นเงินตั้งแต่วันแรกก็ได้นะคุณกรณ์
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ยิ่งคล่องตัวเลยนะครับในแง่ของการ แลกเปลี่ยนในราคาที่ต่ำกว่าจริง
อ๋อพอทำกำไรจากผู้คนรับคนแรก ได้ส่วนต่างตรงนี้สมมติ
ครับ
2,000 และตัวเองเอาไปขึ้นเงินเลยปุ๊บได้กำไรละ
ใช่ครับ
2,000
ได้ทันทีเลยใช่ฮะ
โดยที่ชาวบ้าน
แล้วถ้า
ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เสียดายอะไรเพราะว่าก็แลกมาเป็นเงินสด
ใช่ฮะ ก็คือถ้าสมมุตินะครับว่า ไอเหรียญเงินดิจิทัลเนี่ยมันมีอายุการใช้งานอยู่แวบเดียว
ครับ
นะครับอยู่ในมือประชาชนวันนี้ ตอนเช้าตอนบ่ายผมเอาไป ซื้อสินค้าเลยแล้วเย็นวันเดียวกันสินค้าร้านค้านั้นก็เอาเหรียญเนี้ยไปขึ้นเงินสดกับรัฐบาลเลยทำไมมันต้องผ่านขั้นตอนเหล่านั้นไม่ใช้เงินสดตั้งแต่แรก ดีกว่าเหรอ
แล้วก็ไปเขียนข้อจำกัดในการใช้ผ่านแอปเป๋าตังได้เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
เหมือนกับที่เราเคยทำคนละครึ่งเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยก็ไปกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายตรงนั้นได้แต่ว่าจ่ายเป็นเงินสด
ถูกต้องครับ ใช่ครับคือ ผมอาจจะโง่เองนะ คืออาจจะเป็นเพราะว่า รัฐบาลเขามีคำตอบทั้งหมดเพียงแต่ว่าผมมองว่าณวันนี้เนี่ยยังไม่เคยได้รับฟังคำอธิบายหรือคำชี้แจง ที่ทำให้ผม มีความรู้สึกว่าเข้าใจละว่าทำไม <coughs> ถึงต้องเป็นดิจิทัล